Gotta catch 'em all.
สวัสดีครับผมวันนี้คุณอยู่กับผมในรายการ Fzx Gamer นะครับผมวันนี้เราก็มาเล่น GTA San Online ในมือถือนะครับผมเป็นเซิร์ฟ Killer นะครับเราก็ห่างหายกับเซิร์ฟนี้ไปนานเลยนะครับผมหลายคนอาจจะคิดถึงกันนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่นให้ดูกันนะฮะเพราะว่าในเซิร์ฟเนี่ยมีอัพงานใหม่เข้ามานะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่างานนี้เนี่ยเข้ามานานหรือยังเนาะผมก็วันนี้เพิ่งมาได้เล่นนะครับผมนะเพิ่งได้เข้ามาเล่นก็เห็นมีงานใหม่เข้ามานะครับนะแต่ตอนนี้เรารู้สึกหิวมากเลยอ่ะ เอ่อเอ้ยฟักทองมันกินได้ด้วยวะ กินได้ป่าวะฟักทอง ฟักทองกินไม่ได้บ้า นะเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินก่อนนะฮะ ก็ วันนี้จะมาทำงานใหม่ให้ดู มันชื่องานว่าแพ็คสินค้านะครับ ซึ่งเนี่ยมันอยู่ใน จี พี เอส นะครับ จี พี เอส วรรคแล้วก็หนึ่งเนี่ยนะครับ นี่อันสุดท้ายเลยเนี่ยมันจะว่างานแพ็คสินค้านะครับผมนะซึ่งงานเก็บองุ่นนี่งานใหม่หรืองานเก่าวะ ผมเคยทำไปหรือยังว่างานเก็บองุ่น ผมไม่แน่ใจนะ แต่ว่าผมรู้สึกว่าผมจะทำไปแล้วหรือเปล่า ไม่รู้ว่ะนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาทำงานแพ็คสินค้ากันนะครับผม โอเคนะครับ มันมีอะไรวะเมื่อกี้ อ่า รับของตามเลเวล เฮ้ย เลเวลห้ารับ รับเงินหนึ่งหมื่นเว้ย เฮ้ย เลเวลสิบรับเงิน เฮ้ย มันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะ หรือว่าผมเพิ่งเห็นวะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าผมเพิ่งเห็นหรือว่า <laughs> ผม ผมเคยแลกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวผมลองกดรับดูดิเผื่อได้นะ ถ้าได้นี่สุดยอดเลย กดตัว Y ขึ้นมานะ แล้วก็กดรับของตามเลเวล อันแรก ได้ป่าวะ ไม่เห็นได้เลย เออ ไม่เห็นได้เลย แย่นะครับ อ่ะ ตกลงคือไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ให้เรา slash จี พี เอส หนึ่งนะ แล้วก็ไปที่งานแพ็คสินค้านะครับ ไปจุดแพ็คสินค้าเลยนะครับ ก็มันอยู่ที่ไหนวะ โอ้โห แผนที่โคตรตาลายอะ มองโคตรยากเลย อยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อยู่ใกล้ๆเลยนะ มันจะอยู่ที่ มันคล้ายๆท่าเรือนะครับ จุดที่มัน จุดที่มันเหมือนท่าเรือนะครับ เราก็ใกล้ๆเมืองนี้เลยเนาะ ก็เป็นเมืองสองนี่แหละ อยู่ใกล้ๆเลย มันไม่ได้อยู่ใกล้หรอก มันอยู่ที่เมืองสองนี่แหละ เราก็ไปกันเลยนะครับ ใกล้ๆ อ่า งานนี้น่าจะทำไม่ยาก น่าจะไม่เกินความสามารถของผมนะ ไหนว่า เอ่อ อ้าว อ้าว เลย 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 อ๋อ นี่ไง อยู่ด้านหลังนี้เหรอ อ๋อ คือให้เราพิมพ์คำว่า packing นะครับ มันจะทำการแพ็คสินค้าให้เรา กด packing packing โอเค คุณได้เริ่มแพ็คสินค้า โอเค รอมันแพ็คแล้วกันนะฮะ นี่มันก็จะต้องรอนะครับ มันต้องแพ็คกี่อันวะ เดี๋ยวเรารอก่อนเนาะ นี่เราก็ทำการแพ็คไปเลยนะ มันจะเป็นรูปกระเป๋านะครับ มาตาม จี พี เอส เลยเนาะ แล้วก็พิมพ์ตามที่มันบอกนะครับ นี่แล้วก็มันก็บอกว่าคุณได้แพ็คสินค้าเสร็จแล้วนะครับ คุณได้รับแพ็คสินค้าบวกหนึ่ง อย่าลืมเอาไปส่งด้วยนะ ถ้าเราทำอีกได้หรือเปล่า อ๋อ เหลืออีกห้าวิ หรือทำ ทำ ทำเท่าไหร่ก็ได้เหรอ อ๋อ ถ้าผมทำเยอะๆนี่ไม่รู้ว่ามันจะตันอยู่ที่เท่าไหร่นะสินค้า แต่ว่ามันก็แพ็คได้เรื่อยๆนะเนี่ย เมื่อกี้ผมแพ็คไปแล้วหนึ่ง อันนี้แพ็คสองละ ดูดิว่ามัน มัน มันอยู่ในนี้หรือเปล่า แพ็คสินค้า มันจะมีในนี้หรือเปล่า อ๋อ นี่ไงมันก็มีเหมือนกันนะครับ ผมกดตัวไว้เข้ามาแล้วก็ไปดูที่กระเป๋าเก็บของต่างๆ มันจะมีแพ็คสินค้าอยู่นะ มันก็ขึ้นบอกอยู่นะครับ ก็รอห้าวิเพื่อทำนะ ถ้าหากว่าทำเสร็จแล้วหนึ่งอันเนี่ยต้องรอห้าวินะครับ นี่ จริงๆเดินมาทำฝั่งนี้ก็ได้เนาะ ไม่ต้องรอ เออ ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นะ แพ็คสินค้าก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย นะครับ ก็อาจจะมีเสียงรบกวนหน่อยก็ต้องขออภัยนะครับ โอเค ได้อีกแล้วนะครับ ถ้าเราวิ่งมาอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็กดไปเรื่อยๆนี่ได้เปล่า เออ ได้นะครับ ผมไม่ต้องรอ มันไม่ต้อง มัน มันไม่ต้องรออยู่ที่เดียวนะครับ ไปเดินหา เดินหาได้นะครับเนี่ย มันจะมีอยู่หลายจุดเนาะ ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะตันเท่าไหร่ ผมทำไปเท่าไหร่แล้ววะเมื่อกี้ เออ สี่แล้วนะครับ ทำอีกสักอันนึง ให้ได้สัก ให้ได้ห้านะครับผม ผมว่ามันน่าจะแจ่มไปเลย โอเค เหลืออันนี้สุดท้ายนะครับผม ก็นี่ก็คือวิธีการทำเนาะ มันก็ทำง่ายๆเลยนะ สำหรับงานนี้ มันก็ทำได้เรื่อยๆเลย แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะตันเท่าไหร่อ่ะนะ เนี่ยโอเค เดี๋ยวเราลองไปขายสินค้าดูนะครับ มัน มันต้องส่งปะ ไม่ใช่ขายดิ เนี่ยจุดส่งสินค้านะครับ อยู่ไกลหรือเปล่า ถ้าไม่ไกลเนี่ยผมก็จะทำต่อให้ได้เยอะๆเลย ไกลเปล่าวะ โห อย่างไกลอะ เมือง เมืองหนึ่งเลยนะ ไปที่แบบว่า เอ่อ ท่าเรือ มันจะเป็นท่าเรือเลยอะ มันก็ไม่ได้ไกลเท่าไหร่หรอก จริงๆ นะฮะ ถ้ารถเราแรงอะ นี่ ไปแล้ว บอกเลยว่ารถผมเนี่ย แหม ดึงหนึ่งได้อะครับ ดู ดูความแรงอะครับน้องๆ บินทะลุมิติอะบอกเลย ไปแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวคุณดู คุณดูไอ้คลองตรงนี้นะ มันไม่ใช่คลองเนี่ย มันจะเป็นแม่น้ำอยู่อะ ตรงนี้เปล่าวะ ผมจะข้ามให้ดู มา ผมจะข้ามให้ดูทุกคน โอ้โหไม่ได้จะได้ข้ามแล้วแหละโอ้โห แย่ว่ะเกือบจะได้ข้ามละ มิงซ่า เอฟ ซี Select เอ้ยเอาเรื่องว่ะ เอาเรื่องจัดนะ เฮ้ยแรงแรงแรงนะครับ ความแรงมันไม่เข้าใครออกใครจริงๆเลยว่ะทุกคนนะรถผมมันแรงจริงๆนะภูมิใจว่ะรถตัวเองแรงโอ้โหดูดิ ดูครับ นี่โอ้โห เกือบหล่อนะเกือบเหลือคือเกือบหล่อแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาตก จุ๋ม รถตกเฉยวะ เสียมิงมันมาแล้ววะ แย่ว่ะ ที จี หนึ่งร้อย นี่เพิ่มไปแล้วหนึ่งร้อยแรงม้านะครับ นะ ไปนะครับผม ก็คลิปนี้ก็ ทำง่ายๆนะชิวๆจริงๆคือเราแพ็คก็ได้เยอะๆแล้วก็ไปส่งทีเดียวเลยก็ได้นะ มันไม่ต้องแบบว่าไปหลายรอบอะไรอย่างงี้นะครับ แพ็คจนกว่ามันจะตันอะถ้ามันไม่ตันก็แบบถ้ามันไม่ตันก็แบบเออ เก็บจนกว่ามันจะตันนะครับ จอดไปด้วยไม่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  ไม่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 เด็ดขาดเลยมิ่งมันเป็นเกย์นะทุกคนนะถ้าใครแบบว่าไปเชื่อฟังมันมากเกินไปนะมันอาจจะจับทำคุณแบบว่ายังไงทำไม่ดีไม่ร้ายนะผมนะ มันอาจจะ ทำคุณแบบว่าไม่ดีไม่ร้ายนะครับแต่ผมจอดรถในเมื่อกี้มันอาจจะโอ้โหผมไม่อยากจะนึกภาพต่อไปนี้เลยว่ะ นะครับทุกคนทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่าแอดมินคนที่ชื่อมิงซ่าเนี่ยมัน เป็นเกย์นะครับผมนะอันนี้ผมแบบมาบอกความจริงให้ท่านผู้ชมรู้นะครับ คือผมเคยรู้จักกับเขามาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับนะตอนแรกก็แบบคุยคุยกันแบบว่ายังไงเป็นแบบ คุยเป็นเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเขาแบบคิดล่วงคิดล่วงเกินผมหนึ่งครั้งครับแต่ว่าผมแบบ ผมแบบยังไงอะ ผมแบบตอนนั้นคือแบบมีสติไงทุกคน ผมเกือบโดนมันจัดการไปแล้วครับนะ แหมเสียตูดเลยครับ <laughs> หยอกหยอก อ๋อครับไปทางนี้นะครับผมก็ระยะทางมันค่อนข้างจะไกลเลยนะเพราะว่าขับข้ามเมืองเลยนะครับผมนะก็ นั่นแหละนะครับมันเป็นการส่งสินค้าข้ามเมืองกันนะครับ นะ จริงๆมันมาแบบว่ามามาส่งอีกอีกท่าเรือหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีเลยนะครับผมนะ สำหรับงานนี้ผมก็ชอบเลยแหละนะครับแต่ว่ามันค่อนข้างที่จะใช้เวลาในการขับไกลนิดนึงนะครับผมงานก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะ นี่อ่าเฮ้ย อ่า <laughs> เดี๋ยวนะอย่าเล่นอย่างนี้ดิวะเซิร์ฟฮัลโหลอย่าเล่นอย่างนี้ดิ ทุกคนผมจะมาถึงแล้วแล้วแล้วเซิร์ฟทำอย่างนี้ได้ไงวะ โอ้โหผมขอตัดคลิปไปตอนที่ได้เลยแล้วกันนะฮะโอเคนะครับผมเราก็มากันใหม่แล้วเนาะคือผมบอกไว้เลยว่าถ้าหากว่าเราหลุดเนี่ยคือยังไงอะ มันจะไม่ save เว้ยทุกคนเออมันจะไม่ save ซึ่งตอนนี้ ผมก็เพิ่งไปทำมาเมื่อกี้ทำแค่หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็รีบมานะครับผมนะ ก็โอเคนะฮะแล้วเราพิมพ์คำว่า sell packing นะครับผม เอออย่างนี้นะครับผมนะมันก็เป็นการส่งไปต่างประเทศใช่ไหม อ่านะครับมันก็บอกว่าคุณกำลังส่งสินค้านะครับผม แล้วก็ต้องรอใช่ไหมเนี่ย โอเคมันบอกว่าเรือสินค้าได้ออกเดินทางไปแล้วไหนวะเรือ ไหนวะ ไหนเรือวะ ไหนเรือวะ หลอกลวงหลอกลวงประชาชนนะครับน้องๆดูดิโอ้โห นะครับหลอกลวงอ่าเรื่องเงินนะ เฮ้ยลุง เงิน โอ้โหลุง แล้วเงินน่ะลุง แย่นะครับทุกคนนะลุงไปแล้วครับนะแล้วก็ทำการส่งสินค้าแล้วก็ไม่ได้ผลตอบแทนนะครับมันไม่ใช่สิผมว่ามันต้องรอใช่ไหม รอเปล่า ฮะลุง ลุงบอกผมหน่อยดิลุง อ๋อนี่ไงมันบอกว่าคุณส่งสินค้าได้เงิน หนึ่งพัน นะครับแสดงว่าเอ่อสินค้าเนี่ยหนึ่งแพ็คจะได้ หนึ่งพัน นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะ นะสำหรับ การ เอ่อ ส่งสินค้านะครับผมนะการแพ็คสินค้าแล้วก็นำมาส่งนะครับก็ เขาเรียกว่าเอาง่ายๆก็คือส่งสินค้าออกต่างประเทศนั่นเองนะครับผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะถ้าใครชอบนะครับก็ฝากนะครับกดไลค์นะครับกด subscribe ผมด้วยนะครับหรือว่ากด sub อ่าหรือว่าหรือว่ากดติดตามเออหรือว่ากด sub อะไรวะนะครับก็หรือว่ากดติดตามนั่นเฮ้ยนั่นไงเรือโอ้โหเจอเรือแล้วเดี๋ยวไปไปที่เรือแป๊บหนึ่งนะครับไปแบบว่า ไปหาทำเลดีๆหน่อยนะครับผม นะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผม นะ ฝากนะครับผมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ ก็ตอนนี้ช่องเราก็เดินทางมาถึง เจ็ดพันห้าร้อย sub เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจะถึง แปดพัน sub อีกแล้วนะถ้าถึง แปดพัน เราก็จะมาทำกิจกรรม อ่า คิว แอนด์ เอ กันอีกนะครับผม แล้วมึงขึ้นไม่ได้หรอวะเนี่ยมันมันไม่มีทางให้ขึ้นเลยเหรอ โอ้โหเรือลำนี้แย่นะครับทุกคนนะก็เอาเป็นว่าคลิปนี้มีประมาณนี้แล้วกันนะครับนะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับผมนะก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอันนี้เป็นงานใหม่นะครับสามารถมาทำกันได้เนาะก็ทำได้ตามคลิปเลยนะครับผม ก็ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม บ๊ายบายจ้ะโอ้โหเรือลำนี้มันขึ้นไม่ได้จริงดิ โอ้แย่วะแล้วกูจะว่ายมาเพื่ออะไรวะเนี่ย